เยน1,000 เยน
250เจ้าข้าวโพดเนาะยาย
ซื้อมา
อ่า
เซเดโบ เซเดโบ
อยากกิน
ฮะ
เซเดโบ
ต้องบอกภาษาเกาหลีหรือภาษาญี่ปุ่น
ซื้อบด
เซเดโบ
ซื้อบดเด้อบเด้อบเด้อ
โอเค
อาริกาโตอาริกาโตซันสกี
เอ้โคเซโคเซ
ฮะ
ขอซะ
ปากมึงเลย
อย่างเจ้าหัวมาไหนเฮ้ยยาย
มันก็เผื่อน้องไง
ข้าวรสนี้ ยายเอา
เลือกอีกอันนึงไงมันจะได้
มึงรู้จักเกรงใจหน่อย จะคอยไปกินรสอันนี้เยอะสองห่อผสมกันนะบอก
เออได้เอาเลย
ว่าแต่เขาอยากกินอันรสนี่ไง
เธอกินเธอก็กิน
เอากี่ห่อ
แต่อยากกันนี่ไหมเจ้าเห็นงานเหรอ
อะไร
นี่เขากินได้ถ้วยมามาเท่านั้นตอนนี้ข่อยกำลังวอร์มน้ำหอนอยู่มาเที่ยวญี่ปุ่นบ่มีหมอกาน้ำหอนให้นี่
เออเหมือนมาทำงานเลยอะ
เรื่องไหน
น้ำหอนต้องนำกุยกอกนี่ ต้องวอร์มให้มันร้อนๆสุดๆเลยนะ
อืม
แล้วก็พีดฟ้าอ่างนั่นนะ
เออถ้าก็ปิดฝาอ้างถ้าก็เทมาม่าใช่นี่แล้วก็ต้มเป็นหม้อใหญ่ๆ เออเข้าใจบ่
สร้างว่า
มึงเนี่ยจะถึงแบรนด์ใหม่ของญี่ปุ่น15 ปี
อุ้ยแรงมากอุ้ยมันร้อนยังไง
มันไปมันอ่ะ
มันอุ่นๆไหมไอ้
มันก็บ่สุกแล้วมึง
ทาอีกหน่อยใกล้หอนละ
ไม่ได้พี่น้องก็จะได้ขึ้นของแต่ละบาท ไม่แห้ง
นักล่าเงินเย็นตัวนี้
เมียนครับส่วนจีเด่นเก็บ
เออ
ส่วนจีเก็บ แต่กล้องกูกับมุนกล้องบ่ทัน
หอนอยู่เด้
บอเธอปิดอันนี้แล้วก็เอามาม่าใส่เอาผักใส่เอาไข่ลงเนี่ยเราเขาก็เอาตะเกียบถือคนละอันคนละมุมนี่กินในหมอใหญ่
เออ
พอยามมื้อแรงมาแล้วก็ปาร์ตี้เนาะปาร์ตี้มาแม่ปลากระป๋องเนาะ
จับเบื้องน้ำหอนกันเลยยายมันหอนไป
แล้วน้องพี่ว่าสุกอยู่นะแต่ว่าเอาไว้5 นาที
มันกินได้อีหลีบ่
คันนิ้วจุ่มลงเนี่ยมันสิสุกแรงไหนเอาหัวหน้า
เออเนาะอีหลีไม่ต้องหอนแบบว่าหิวจุ่มบ่ได้เลยเด้ยาย
แม่น
ว่าเราจะได้กินไหมเนี่ย ท้องอืดว่าสิบัดนี้
เรื่องบ่เข้าใจปะ
ถ้าต้องขาดจากบึดก่อน
เห็นแล้วป่ะ
เกือบมันกูได้กินน้ำก๊อกแล้วยายนี่
น้องมันมี
เห็นไหมพี่น้อง
ไหน
นี่ไงมีแก้วกาแฟด้วยนี่
บอกเลยว่าเจ้าหาบ่ดียาย เจ้าหาบ่ด
โอ้
ี
เออแล้วมึงเป็นผู้เปิดน้ำก๊อกเนี่ย
ย
เกือบมันกูได้กินน้ำก๊อก
ว้า นี่ เมื่อกี้เหมือนเจอสมบัติเลยอ่ะ
มึงเสือบ่ว่าคันมึงตบอยู่หั่นน่ะมึงมวนคนกินกูเป็นคนกิน มึงเห็นอีหยังไงยาม
หรือ
เออคอยเดี๋ยวคนแรกเออ
หรือชะตากรรม หรือชะตากรรม
ที่ลากอะไรเนาะเบาบาปเขาคัก
มึงผู้ใดออกมาหมารถซีฟู้ดมาบ่
น้องมันมีชุดนอนให้ด้วยนะ
เดี๋ยวตัวถ้าสื่อมาหมารถกินซีฟู้ดบ่
บอเขาซื้อรถกับปีมาได้ล่ะ
น้องน่ากิน
เขาซื้อรถแหนมสมมาไม่ ไป บ้านกันเลย
เออพอแล้วก็ต้มพอแล้วก็ต้มเนาะ
ไป เข้าน้ำเถอะนะยาย
ผู้ใดต้มเป็น
น้ำพี่มีน้ำอยู่นะขวดนึง
นี่มัน เต็มมากๆของตู้สีแสบ
โอ้
ป๊าดคือหอมเป็นตาแซ่บแท้วะ
โอ้ยยัง
อืม
กูแยกสินของยังบ่สุกเจ้าก็กินไปแล้วเสียบให้เนาะ
ไข่ด้วย
ยายซิมเนี่ย
ไหนอ่ะ
ก็ได้หอมดิ
ดิซี่นี่ของไทยมันบ่ นี่วะ
รู้แล้วยังว่าพี่เปาทำไม
พี่ยังวะ เฮ็ดกูนี่เฮ็ดกู เจ้าเขามาเปิดแอร์แล้วมันไปตรงเลยครับ
อืม
โอ้หอมดิหอมดิ